สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ว เราอยู่ในรถแล้วก็อยู่กับคุณ คุณสามี วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลรามาสดๆร้อนๆเพิ่งออกมาจากแบบว่าที่จอดรถของรามาเลยนะ เราก็เลยจะมารีวิวให้ฟังว่าวันนี้เราตรวจอะไรบ้าง แต่วันนี้เราครบ ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วก็คือ หก เดือนนะ ต้องบอกก่อนว่าเราอะเช็คอินมาก่อน เออถ้าใครมาตรวจที่รามาก็สามารถตื่นแต่เช้ามาเช็คอินได้เลยนะทุกคน แต่ว่าอย่าลืมมาตามเวลาด้วยนะ คือหมายถึงว่าถ้าเช็คอินแล้วมาสายอะก็อาจจะต้องต่อคิวช้านะจ๊ะ คือ อันเนี้ยเราอะสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหม ครั้งต่อไปคุณหมอก็จะนัดอีก สี่ สัปดาห์ ก็คือเป็น เจ็ด เดือน เพราะว่าเราอะยังไม่มีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดนะทุกคน แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยคุณหมอจะนัดมาเจาะเลือดเพื่อตรวจน้ำตาล ตรวจว่าจะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะทุกคน เราจะบอกว่าที่รามาเนี่ยเขาจะนัดเราให้มาตรวจวันเสาร์นะ เพื่อที่ว่าครั้งหน้าที่เราจะมาตรวจกับคุณหมออ่ะเขาจะบอกผลเราโอเคนะ คุณหมอเขาจะมีใบสั่งยามาแบบนี้ อันเนี้ยยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะทุกคน มาจ่ายวันที่ตรวจน้ำตาล แล้วเราจะบอกว่าการตรวจน้ำตาลที่รามาเนี่ยต้องมาแต่เช้า อย่างของเราเนี้ยสมมุตินะ สมมุติว่าถ้าเขานัดแบบ วันเสาร์ที่สิบหกเนี้ย เราต้องตื่นแต่เช้าคือมาถึงรามาประมาณแบบหกโมงครึ่งเลยลานจอดรถเปิดตีห้าตั้งแต่ตีห้านะทุกคน ก็แล้วเขาก็บอกว่าก่อนวันมาตรวจน้ำตาลเราจะต้องงดน้ำงดอาหาร ไม่ใช่งดน้ำงดอาหารงดอาหารงดขนมทุกอย่าง ตั้งแต่สองทุ่มเลยนะทุกคนแล้วก็แต่ดื่มน้ำเปล่าได้นะ แล้วก็ให้เตรียมมะนาวมาสามลูก มาให้พี่เจ้าหน้าที่เพราะเขาบอกว่ากลูโคสอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะอาเจียนออกมา ถ้าสมมุติเราตรวจแล้วแบบอาเจียนออกมาเราจะเสียเที่ยวไง แล้วเราจะบอกว่าวันนี้เราจ่ายค่ากลูโคสไปก่อน พอเราจ่ายค่ากลูโคสเสร็จปุ๊บอะเราต้องไปฝากที่ห้องเจาะเลือดนะทุกคนอย่าถือกลูโคสกลับมานะ แล้วห้องเจาะเลือดจะถามว่าเราอะจะมาตรวจกลูโคสวันไหน เขาก็จะเขียนชื่อเราไว้นะทุกคน เอ้ยไม่ใช่เขียนชื่อ เขียนวันที่ไว้นะทุกคน อ่ะเสร็จเราให้เขาแล้วใช่ไหม แล้วก็เออก็ฝากไว้กับเขาเลย พอวันพอวันที่เราจะมาเจาะเลือดอะ วันที่จะมาตรวจกลูโคสเราก็ถือมะนาวมาสามลูก แต่ว่าพี่พยาบาลบอกว่าเราควรฝานมะนาวเป็นซีกๆไว้ประมาณสองลูก เผื่อตอนที่เรารอตรวจอะให้เราบีบกินได้ แล้ววิธีการตรวจกลูโคสที่นี่คือ สมมุติว่าเรามาถึงโรงพยาบาลหกโมงครึ่งใช่ป่ะ เราจะได้เริ่มเจาะเลือดตอนเจ็ดโมงหนึ่งรอบแปดโมงอีกรอบหนึ่งและเก้าโมงอีกรอบหนึ่งคือเขาจะตรวจทั้งหมดสามรอบ พอตรวจเสร็จปุ๊บเราถึงจะกินข้าวได้นะทุกคน อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกนะ เราถามมาให้แล้วว่าช่วงเนี้ยโรงพยาบาลรามาเวลาคลอดลูกเนี่ย สามีหรือใครก็ตามยังไม่สามารถเฝ้าได้นะจ๊ะคุณแม่ คุณแม่แม่ที่จะมาคลอดช่วงนี้ก็คืออยู่คนเดียวตั้งแต่คุณสามีมาส่งวันคลอดเสร็จจนวันกลับบ้านนะทุกคน อ่ะก็อย่าน้อยนะ เพราะว่าเป็นนโยบายของเขานะทุกคน จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ขอเมาลูกนิดนึงได้ไหม เอาให้ดูแบบแวบเดียวนะทุกคน เราขอฟิล์มมาสามารถขอได้ เราจะบอกว่าวันนี้ลูกเราอ่ะนอนกันแบบสองฟากอย่างนี้ นี่ A นี่ B อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็คน A อ่ะนอนคว่ำคุณหมอบอกว่าถ้าเด็กคนไหนนอนคว่ำช่วงที่เขาเขาตัวโตขนาดนี้แล้วไม่เป็นอันตรายนะ เพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่เขาก็เลยกลับตัวได้แบบนี้ ส่วนคน B เนี่ยตอนที่คุณหมอเขาจะตรวจใช่ปะลูกเราก็เอามือขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วคุณหมอก็ขำประมาณว่าเออลูกเราเหนื่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่รามาเราถามให้แล้วเขาไม่มีอัลตราซาวด์สี่มิตินะ จริงๆอ่ะเขามีอัลตราซาวด์สี่มิติ แต่เขาจะซาวให้เฉพาะคนที่คุณหมอเห็นว่าเด็กคนนี้มีปัญหา และเขาต้องการตรวจให้เห็นแบบสี่มิติถึงจะทำให้ แต่ถ้าลูกเราแข็งแรงอ่ะไม่ตรวจให้นะทุกคนทุกกรณีนะ อันนี้เรามาบอกทุกคนนะ ส่วนอีกเรื่องเรื่องก่อนสุดท้ายก็คือ เราเป็นริดสีดวงทวารจ้า ไปถามหมอมาแล้ว หมอบอกว่าคนที่มีลูกแฝดจะมีภาวะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะมีภาวะริดสีดวงทวารทุกคน แต่พอคลอดลูกเสร็จอ่ะ ก็จะหายไปไม่มีปัญหา เพราะว่าแรงดันในช่องท้องเยอะ บางทีเด็กก็เตะเตะเตะใช่ไหมไส้มันอาจจะออกมาได้อะไรอย่างงี้ ถ้ารำคาญก็ดันเข้าไป แต่ไม่มียาไม่มียาถ่ายยากินใดๆทั้งนั้นนะทุกคน อ่า สุดท้ายแล้ว วันนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะ วันนี้เราเสียเงินไปหกร้อยสามสิบบาท รวมกลูโคสแล้วด้วยนะ ราคากลูโคสที่นี่เนี่ยสามสิบบาท ค่าหน้าสาวห้าร้อย ค่าโรงพยาบาลร้อยหนึ่ง ก็ราคาไม่แพงแต่เราไม่รู้ว่าวันที่มาเจาะเลือดจะเสียเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอเราอีกทีแน่นอนในวันเจาะเลือดนะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องรีวิวให้ทุกคนได้รู้ว่าการเจาะเลือดที่รามาเนี่ยไม่ใช่สิ การกลืนกลูโคสและเจาะเลือดที่รามาเป็นยังไงนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอแค่นี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ และคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะ ทักมาคุยกันหลังไมค์ได้นะ ยินดีตอบคำถามทุกคำถามเหมือนเดิม ไปแล้ว บ๊ายบาย